อันนี้เป็นลูกศิษย์ไม่มีรุ่น ทำไมถึงไม่มีรุ่นตอนนั้นอาตมาหยุดสำนักปิดไปแล้วแล้วก็หิ้วกระเป๋าอาตมาไปไต้หวันไปอินเดียอินโดนีเซียไม่ได้ไปนะไปอินเดียไปสอนพระรามะไปเที่ยวไต้หวันไปตามเดินตามรอยอะไรนะอาจารย์ปู่อ่านี่ก็เลยได้ชำนาญมาตอนเนี้ยมีปัญหาเราไม่ต้องกลัวเราใกล้ๆตรงนี้นะแต่ค่ารักษาไม่แพงนะครั้งหนึ่งประมาณ สามพัน บาทเตรียมกระเป๋าตังค์ไปด้วยหุ่นก็เลยสมบูรณ์อย่างนี้นะ โอเคขอบคุณมากเลยวันนี้ก็จะได้มาเป็นสตาฟช่วยพวกเราด้วย แนะนำตัวนะ
หมอฟุ๊กครับตอนนี้กำลังเปิดคลินิกอยู่ที่สามโก้ครับ
สามโก้อยู่อนามัยสามโก้เหรอคะ
ใช่ ป่าครับเปิดคลินิกเป็นของตัวเอง
อ๋อของตัวเองค่ะ แล้วทำงานประจำไหมคะ
อันนี้
ทำคลินิกอย่างเดียวเลย
เออ ใช่ครับใช่ครับ
เปิดคลินิกเป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์ใช่ไหม
เป็นแพทย์แผนไทยเฉยๆ
อ่า ใช่แพทย์แผนไทยเฉยๆอ่าอันนี้ก็อันนี้ไม่ได้หิ้วกับเอ่อหิ้วอะไรนะหิ้วกระเป๋าอันนี้อดีตเป็นนักร้องแต่ตอนนี้ไม่เอาร้องละมาเอาหมอดีกว่าบอกถึงอันเมื่อกี้ถ้าใครอยากรักษาก็ไป สามพัน ก็ไปจ่ายที่นั่นถ้าใครอยากรักษาฟรีมาที่นี่วันอาทิตย์วันเดียวนะเห็นว่านะวันอาทิตย์วันเดียวถ้าไม่ใช่วันอาทิตย์ก็ไม่เบาเหมือนกันนะหนักๆเหมือนกันเออก็ไปได้นะสองที่นี้นะเดี๋ยวขอเบอร์โทรอันนี้ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเป็นพี่เลี้ยงที่นั้นก็เป็นลูกศิษย์สำนักเดียวกันแล้วนะมีหมอแจ็คหมอโก้หมอนั่นไม่ต้องแนะนำแล้ว แล้วใครที่ไปเรียนเชียงใหม่มาก็ไปช่วยดูแลพวกเราหน่อยนะโอเคต่อไปเราไปตรงโน้นกันเลยไปจับคู่เลยนะดีไหมเดี๋ยวใครถ้าจะเอาเตียงเล็ก